สวัสดีครับวันชัยติวเตอร์นะครับ คลิปนี้ก็จะมาต่อนะครับใน EP ที่สองนะครับ EP ที่แล้วคือการสร้าง grid line นะครับในส่วนของ Midas nGen นะครับเนี่ยครับ ก็ grid line แล้วก็ งาน single line ด้วยนะครับให้เป็นรูปร่างอัฒจันทร์แบบนี้นะครับ โมเดลที่แล้วนะครับ Sketch line ต่อมานะครับ EP นี้ก็จะเป็นการใส่ property ครับ ใส่หน้าตัดเหล็กนะครับแล้วก็ ใส่แผ่นพื้นแล้วก็การสร้างชั้น Storey นะครับก็นำไปวิเคราะห์นะครับ โอเคนะครับไปดูกันครับ อันดับแรกเราก็ มาที่แท็บ Design Tree ด้านซ้ายมือนี้ครับ แต่แต่มาขั้นตอนนี้เราต้อง ต้องมี Single Line ก่อนนะครับหรือบางท่านก็สร้างก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยวาด แต่ผมจะวาดโมเดลก่อนนะ อันนี้ property เราปิดไปก่อนก็ได้ครับ ให้มาที่ตัวนี้โมเดล นี่ครับหาแท็บ property ครับจะมี material กับ section นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่ม material ขึ้นมาก่อน ขยาย material กับ section เข้ามาครับ เป็นเป็น default โปรแกรมนะครับตัวนี้ material ที่มีอยู่แล้วเราก็ ไม่มันไม่ใช้อยู่แล้วครับต้อง add ใหม่ material เหล็กบ้านเราก็จะเป็น เอส เอส สี่ร้อย นะครับตัวนี้ ให้เราคลิกตรงที่ material นะครับคลิกซ้ายนะครับแล้วก็คลิกขวา add ครับ ก็จะเปิดหน้าต่าง material ขึ้นมานะครับ ก็จะมีทั้งสองส่วนคือคอนกรีตกับเหล็ก เราอันนี้เป็นงานเหล็กล้วนนะครับ ก็ตัวซ้ายนะครับ เค เอส แล้วก็ เอส เอส สี่ร้อย ครับเลื่อนหาตัวนี้ แล้วกดเครื่องหมายถูกเข้าไปครับ ก็มาเรียบร้อยครับ งานนี้จะเป็น เอส เอส สี่ร้อย อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ section ครับ add ก็หน้าตัดเหล็กนะครับงานนี้ใช้ท่อ ถ้าจำไม่ผิดประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ก็เหมือนกันก็จะได้หน้าตัดหน้าต่าง section template ขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยน type ตัวนี้ครับเป็น pipe ใช่ไหมครับก็เปลี่ยนเป็น pipe ครับ นี่คืออาจจะได้ประมาณ สี่สิบแปด สามจุดสอง นะครับ แล้วก็กด insert template โอเคแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ common เปลี่ยน material ให้เป็น เอส เอส สี่ร้อย นะครับ กดปุ่ม apply แล้วก็ close ครับ อ่าก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาครับ ตัว ไปตัวนี้ไง ตัวอื่นลองลบดูครับได้ไหมถ้าลบได้ก็ได้ บางครั้งมันก็ไม่ยอมให้ลบนะอ๋อลบได้นะครับลบไปเลยครับ แต่ไม่ได้รู้สึกไม่ยอมนะ โอเคก็ได้มาตัวนี้แล้วนะครับ ต่อมาก็จะเพิ่มเพิ่มพื้นนะครับ thickness ตอนนี้ผมจะจำลองในที่นี้มันเรื่องจริงมันน่าจะ เป็นไม้นะ แต่ผมจำลองให้เป็นเหล็กแล้วกันนะ add ที่ขวาที่พื้นนะ thickness แล้วก็ ดีไซน์ที่ประมาณสัก สี่มิลแล้วกันนะ ใช้พื้น สี่มิลก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ เปลี่ยนเป็น เอส สี่ร้อย พิมพ์ไปหน่อยก็ได้ครับ มิลลิเมตรนะ เครื่องหมายถูกเรียบร้อยครับ จำลองเฉยๆนะครับ ให้มันใกล้เคียง โอเค หลังจากเราได้ material section thickness แล้วเราก็มาทำการใส่ หน้าตัดเหล็กให้กับตัวโมเดลเรานะครับ จริงๆ อันนี้ก็ง่ายๆเลยครับ เพราะว่า มันรู้สึกจะใช้เยอะหมดเลยนะ แล้วก็ ครอบครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ member body ครอบก็ body นะครับ convert to member แล้วก็เลือก มันมีตัวเดียว มันไม่ได้ add ตัวอื่นมันก็เลยขึ้นตัวเดียว ก็กดเครื่องหมายถูกตัวนี้ได้เลยครับ เรียบร้อย ก็จะเป็นเหล็กแล้ว เห็นไหมครับ เป็นเหล็กแล้วนะครับ ทีนี้เราอยากจะให้มัน ไม่โชว์หน้าตัดก็ได้นี่นะโชว์ node อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราเอาปิดหน้าตัดแล้วก็โชว์ node เพื่อเราจะวาดพื้นนะครับ โอเค ต่อมาใส่พื้นนะครับ ใช่ไหมฮะ พื้นก็ plate นะ structure อ๋อไม่ใช่ต้องมา member นะ พื้นก็ plate ตัวนี้ครับ member plate พื้นเราก็จะต้อง เลือกตรงนี้ก่อนครับ ความหนากันนะ สี่มิลตรงนี้เนี่ยเลือกเลือกประเภทของความหนาที่เราต้องการ แล้วก็เลือกประเภทของการวาดครับ ผมเอาเป็น blind door แล้วกันนะ นี่ครับ ก็ขีดได้เลย เอาตามที่นั่งนะครับ นี่ แล้วก็ขีดกี่ชั้นก็วาดไป กดหมายถูก ตึง ขีดใหม่ เนี่ยค่อยๆขีดไปครับ กดเครื่องหมายถูกเครื่องหมายบวก โอเค ต้องเป็น snap กากบาทนะครับ ถ้ามองไม่เห็นก็ต้องหมุนเอานะครับ นี่ครับ ซูมเข้าไปหน่อย กดปุ่มกลางแพนครับ มันบังก็เลื่อนมา <laughs> ย่อลงนะครับย่อลงหน่อย อ่า ก็เครื่องหมายบวกตึ้ง หมุนหน่อยนะครับทีนี้ เริ่มเริ่มเยอะเริ่มงงนะ ข้างล่างขึ้นมาก็ได้ครับ คลิกสี่จุดนะครับ กดเครื่องหมายบวกตึ้ง เหมือนพื้นเราจะวางตรงไหนก็เราขีดตรงนั้นนะครับ คลิกสองสาม สี่กดเครื่องหมายถูกตึง เอา copy ได้นะทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เครื่องหมายถูกตึ้งเข้าไป ชั้นนี้ก็เหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่กดเครื่องหมายถูกตึ้ง ลองดูกด Escape ออกสองครั้งเพื่อ Copy ได้ให้ง่ายขึ้นเลือกครับ Copy จับจุด snap จับจุดวาง มันจะเร็วขึ้นนะ กด Escape ออกปึ๊กปึ๊กสองที เรียบร้อยแล้วครับวาด แผ่นพื้น ลองโชว์หน้าตัดดูครับตึง ปิดตัวโหนด ก็จะได้รูปร่างหน้าตาของอัฒจันทร์ โอเคทีนี้ไปต่อครับ บท อี พี นี้เราจะให้ทำอะไรนะ เราสร้าง story นะครับ โอ้บทนี้ไม่ยาวนะ แล้วก็ ใช้ ตัวนี้ครับ Structure Story Data อ่าเราก็จริงๆจะตั้งชื่อก็ได้ไม่ตั้งก็ได้นะครับ กด Add ปิดไป อ่าแล้วก็ตัวนี้ครับ Auto Generate ตึ้ง เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปด้านข้างนะ Left View โอเค แค่ที่นั่งนะครับ ครอบเกินก็ได้นะ จริงเราครอบ โอเค ประมาณนี้ครับหมายถูก อ่า มันก็จะกำหนดความสูงให้เรานะครับ อ่า เอาตามระดับที่นั่งที่เราจะทำการวิเคราะห์นะ ถ้าข้อหมดเลยมันจะต้องเสียเวลาลบนะครับ ปิดไป โอเค ต่อมา อ่า มันจะ คุยตรงนี้มันจะเร็วไป เดี๋ยวรวบยอดไปเลยก็ได้ครับ อ่า ใส่ในนี้ไปเลยก็ได้ ป้อนโหลดไปเลยก็ได้ครับ อ่า ทีนี้หลังจากเราทำเสร็จแล้ว เราก็ ทำ ทำการ input load นะครับ โหลดต่างๆก็จะมี <coughs> เนี่ยสี่ตัวหลักๆ ห้าตัวนะ เป็นไหวด้วย จริงแผ่นดินไหวเข้าไม่น่าจะเท่าไหร่นะ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่อัฒจันทร์นะ แต่ใส่ไปด้วยก็ได้ครับ มาต่อที่ตัวนี้ครับ โหลด คลิกไปที่โหลดนะครับ คลิกไปที่ Self Weight ก็จะมีหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะ โอเค ต่อครับเมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะครับ หลังจากเราได้ กดปุ่มเข้าไปนะครับ ก็กดสามจุดนี้ครับ เพื่อสร้างหัวข้อมันนะครับ ก็ จริงๆนี้จะ เปลี่ยนชื่อก็ได้หรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้ ข้างบนตรงนี้ก็ dead load นะ อ่า แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เข้าไปหน่อยก็ได้ DL แล้วก็ add อ่า แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ super post dead load SDL add อ่า live load ก็ ก็เลือกเป็น load live load แล้วก็ add อันนี้ไม่มีหลังคานะ อ่า wind load WL add แล้วก็ earthquake ครับ EQ นะ EQ add อ่า ได้แหละ ก็กดปิดไปครับ ที่ที่เราทำก็คือการ กำหนดหัวข้อเข้าไป จะรู้ได้ไงว่ามัน <coughs> เข้าไปแล้ว เข้ามาเมื่อกี้เราอยู่ที่แท็บโมเดลใช่ไหมครับ กดตัวนี้ Analysis นะครับ มีแท็บ Analysis Static Load นี่ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ Dead Load Live Load Wind Load ที่เราจะมีสองตัวนะ อ่าแต่เรายังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปในนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ได้หัวข้อแล้วใน static load เราเข้ามาทำการทำการป้อนให้มันครับ กดไปที่ปุ่ม Self Weight นะ ก็ยังเป็นในส่วนของนี่ครับ load static หนึ่งนี่ตัวนี้ให้เลือกนะ จะเข้าว่าตัวไหนก็เซตหนึ่งอยู่แล้วนะตอนนี้นะหมายถูก โอเค เรียบร้อยตัวนี้ครับนี่สัญลักษณ์ self weight ต่อมา เอาเป็นตัว floor load แล้วกัน ขยายกันมาก่อน คลิกไปที่ floor load type ครับ floor load type ที่นี้เราจะจำลองนะ ก็คือนี่ไงพื้นใส่ตรงนี้นะหน่วยโอเคผมดีไซน์ที่ สองร้อยห้าสิบนี่นะ ต่อตารางเมตร Live load จริงเมื่อกี้น่าจะเปลี่ยนชื่อนะอ่าไม่เป็นไรหา live load ร้อยห้าสิบใส่ลบเลยครับแล้วกด add ปิดไป เมื่อกี้เราป้อนไปแล้วนะครับทีนี้เราก็มาใส่ floor load floor load type หนึ่งโอเค กด add มันจะให้เลือกแล้วนะทีนี้ เราก็เลือกพื้นที่เราต้องการจะป้อนโหลดนะ กดบวก ตึงกดบวก ตึงค่อยๆคลิกไปครับเดี๋ยวเราปิดหน้าตัดดีกว่านะโหลดน่าจะแม่นกว่านะโอเคคลิกสี่จุดเหมือนการวาดเพจครับ วาดพื้นยังไงก็ใส่ใส่แบบนั้นครับ แต่มีข้อเสียพื้นนิดนึงเวลาใส่โหลด รู้สึกเหมือนจะไม่ให้ Copy นะ แต่รุ่นใหม่ไม่แน่ใจนะครับ โอ้เบี้ยว เบี้ยวกดให้เคปออกนะครับโอเค ให้มันโดนก่อนแล้วค่อยจิ้มครับเล็งๆกัน โอเคเรียบร้อยนะครับใส่ มันถูกไป มันก็จะมีบอกอยู่ไหมครับเนี่ย ร้อย สองร้อยห้าสิบกับร้อยห้าสิบ โอเคใส่ floor เสร็จแล้วนะครับก็ มาดูครับเหลืออะไร floor มันเข้าไปตรงไหน เข้าไปที่ static dead load ครับ โอเค ทีนี้ก็มาตัว wind load บ้างครับ wind load function อันนี้ไม่มีอะไรก็กดถูกไปก่อน ปิดไป wind load เข้ามาตรงนี้แล้วนะครับตัวนี้ ด้านซ้ายมือนะ เข้ามาที่ assign wind load โอเคตรงนี้จะเป็นตัว ถ้าเราจะออกแบบก็ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ Story อ่าแล้วก็เลือก อันดับแรกต้องเลือกนี้ก่อนสามจุดตัวนี้ก่อนเลือกโค้ดก่อน แล้วก็ add เลือกเป็นมยผนะ D ดี พี สามจุดหนึ่งหนึ่ง อ่า wind load ก็จริงๆก็ ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับคลิปนี้ก็พื้นๆก็ นี่จะเป็นกรุงเทพนะครับ ก็ใส่ไปครับ add อ่าเกินนะเกิน อ่าตัวนี้ขึ้นแล้วใช่ไหมครับก็ถูกแล้ว ตัวนี้ติ๊กติ๊กติ๊กตัวนี้ออกครับ หมายถูกตึงมาแล้วเรียบร้อย อันนี้คือสัญลักษณ์ plinth load ครับ ต่อมา Earthquake ก็ คล้ายๆกันก็ อยู่นี่นะ Static นะ Seismic Load ก็เหมือนกันครับเลือกโค้ดก่อน สัญลักษณ์สีส้มๆนี่ครับ Earthquake กด Add เลือก Coding มยผนะแต่ Earthquake จะต้องกดตรงนี้นิดหนึ่งสามจุด Approximate period ให้มันคำนวณนิดหนึ่งครับกด calculate calculate หมายถูกตรงนี้ถ้าไม่มีเลขนี้มันไม่ผ่านนะครับ ก็เหมือนเดิมเราจำลองประมาณกรุงเทพนี่ครับ ติ๊กออกมันก็เหมือนกันนะ ปิดไปก่อน กดหมายถูกตึ้ง เอ๊ะตรงนี้ มันไม่ออกมาสองฝั่งถ้าไม่มาสองฝั่งเราก็คลิกตรงนี้นะ เราลบไปเลยก็ได้ครับ เอาใหม่ ลืมลืมติ๊กตรงนี้มั้งอ่า ลืมใส่หนึ่งตรงนี้นะ อ่าเห็นไหมจะได้ ทดสอบในการจำลองเป็นสองสองแกนนะครับ โอเคครับ Seismic Load Wind Load ใส่ครบแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวไปป่ะ โอเค งั้นก็ประมาณนี้ก่อนครับคลิปนี้ ก็เป็นการจำลองใส่โหลดที่เกี่ยวข้อง dead load แล้วก็ เป็นโหลดพื้นอย่างเดียวนะครับวันนี้ แล้วก็มี live load ใส่ไปหนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ลองมาทำตามดูนะครับ ซ้อมตามแล้วก็ นั่งดูอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องซ้อมตามแล้วก็ ฝึกตามด้วยนะครับโอเคฝากไว้ด้วยครับสนใจเรียน Midas ติดต่อได้ครับ ไลน์ ไอ ดี วันชัยสองเก้าแปดห้า อ่าก็รอติดตาม อี พี ถัดไปนะครับเดี๋ยวว่างๆจะมาทำต่อนะครับ อี พี ถัดไปก็จะเริ่มมา เดี๋ยวอาจจะยุบเหลือแค่ อี พี เดียวก็ได้ครับ อี พี หน้าน่าจะจบแล้วครับ โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ